ดวงของชาวราศีมังกรนะคะ มังกรคือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ด ธันวานะคะ ถึง ยี่สิบ มกรานะคะ เป็นโหราศาสตร์สากลนะคะ ก็ชาวราศีมังกรนะ ดาวค่อนข้างไปกระจุกอยู่ในเรือนบ้าน แล้วก็เรือนครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะ เอ่อคิดทำอะไรเกี่ยวกับบ้าน มีการแก้ไข มีการทำอะไรเกี่ยวกับบ้านค่อนข้างเยอะนะช่วงนี้ เออ มันอาจจะเป็นช่วงที่คิดทบทวนทำอะไร แล้วก็ชาวราศีมังกร ถ้าทำอะไรเกี่ยวกับด้านออนไลน์ ขยันพูด ขยันทำเนี่ยดีมากนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะดูเหนื่อยเหนื่อยอยู่นะ เออ ช่องทางการเงินอะไรก็ตามนะ ถ้าคุณได้มาจากแบบงานด้านออนไลน์เนี่ย ช่วงนี้จะค่อนข้างดีแหละ อืม ถึงแม้ว่าทั้งดาวศุกร์ดาวพุธจะยังเดินถอยหลังนะคะ อืม แต่ทำมุมเนี่ยค่อนข้างดีกับดาวยูเรนัสแล้วก็ดาวจันทร์ตั้งแต่ต้นเดือนเมษาเลยนะคะ ความที่คุณเอ่อเหมือนกับคุณหนักแน่นกับตัวเอง คุณยึดมั่นในสิ่งที่คุณพูด คุณทำคุณคิดเนี่ย มันจะช่วยนะคะ มันจะช่วยค่อนข้างที่ทำให้แบบ เอ่อ มันเหตุการณ์มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอะ energy มันจะมา อืม แต่ดาวอังคารที่ยังอยู่ในเรือนคู่ครอง คนรัก หรือว่าศัตรูเปิดเปิดเผยเนี่ย ก็ยังทำมุมไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ บางสิ่งบางอย่างหรือ ถ้าใครก็ตามที่มีคนรัก แล้วมันอาจจะเจอคนรัก คนถูกใจอยู่ในโลกออนไลน์อะไรเงี้ย ก็อาจจะยังไม่ได้ไม่ได้สมหวังเต็มร้อยนะ อืม มันอาจจะมีเรื่องเคลือบแคลงใจหรือแบบไม่ค่อยสบายใจ มีเรื่องไม่ได้อย่างใจอยู่ ก็อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป moody กับมันแล้วกันนะคะ อย่าเพิ่งไป moody กับมัน อืม เพราะว่าเดี๋ยวดาวอังคารมันก็จะเดินหน้าละนะ รอให้เข้าประมาณสัก เอ่อ สิบ หลังสงกรานต์นะคะ หลังสงกรานต์ อืม มันจะขยับเขยื้อนเข้าไปใน จะเดินหน้า เอ่อ energy หรือแบบอะไรที่ คนที่เราไปปฏิสัมพันธ์ด้วย เขาจะมี เอ่อ เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเขาจะเข้าหาเราอะไรเงี้ย มันจะดูได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ตอนนี้ถ้าเขายังไม่ชัดเจน เขายังไม่ได้รู้สึกอะไร แล้วเขาไม่ได้ทำอะไรให้เราดูชัดเจนก็ไม่เป็นไรปล่อยเขาไปก่อนนะ เออ นะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เออ สวยๆรอๆไปก่อนละกันนะ อืม คราวนี้ คราวนี้ในช่วงที่ปลายเดือนมีนาเนี่ยมันมีนะคะ มี solar eclipse ที่สำคัญอยู่ในเรือนครอบครัว เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคุณหรือมันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวคนรักของคุณเอง ใครที่ยังมีเป็นโสดอะไรเงี้ย มันจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะได้เดินทางออกไปข้างนอก หรือว่ามีกิจกรรมข้างนอก แล้วไปเจอคน ได้ไปเที่ยวเล่น ได้มีกิจกรรมเกี่ยวกับคนรัก หรือมีโอกาสได้เจอกับคนรักในขณะที่เดินทางได้นะคะ แต่หลังจากนี้นะ หลังจากนี้นับไปประมาณ หก เดือน สำหรับชาวราศีมังกรนะคะ คราวนี้มี Lunar Eclipse นะคะ ในราศีธาตุดินด้วยเหมือนกัน ซึ่งมันเป็นธาตุเดียวกันกับคุณ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ถ้าคุณคิดหวังทำอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศ ต่างชาติ หรือแม้กระทั่งการเรียน การเข้าถึงจิตวิญญาณ Soul Connection การปรับทัศนคติของเรา การคาดหวังหรือการวางแผนคิดทำอะไรแบบเป็นระบบระเบียบ ใน ในความรู้สึกในจิตวิญญาณของคุณเนี่ย มันจะมี มันจะสามารถทำแล้วแบบทำได้ดีขึ้น ทำแบบ มันมีความเป็นไปได้มากขึ้น ถ้าใครจะศึกษาเรียนต่อพัฒนาก็มีโอกาสที่ดีนะคะ มัน มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนการพัฒนาตัวเอง ปีนี้ของชาวราศีมังกรเนี่ย คุณเชื่อมั่นได้เลย แล้วก็มันจะเป็นจุดเริ่มต้นตั้งแต่เมษาเนี่ยเป็นต้นไปว่าถ้าคุณตั้งใจคิดทำอะไรมันจะมีการเชน มันมีการ transform ทั้งปีนะคะ อืม เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากสำหรับชาวราศีมังกร สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือช่วงประมาณสักปลายเดือนเมษา การขับรถ การทะเลาะกับคน หรือของใช้เสียหาย การมี เอ่อ เหมือนเดินทางแล้วก็มีอุบัติเหตุ หรือว่า เอ่อ มีเรื่องไม่คาดฝันบางอย่างอะไรเกิดขึ้น ต้องระมัดระวังในช่วงของประมาณปลายเมษาเข้าพฤษภานะคะ แต่เป็นจุดแต่ โดยรวมแล้วเดือนเมษาเป็นเดือนที่ดี ก็ขอให้ไปทำบุญให้กับบรรพบุรุษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่รักษาเรา แล้วก็ อะไรที่เราอยากจะเรียนรู้ อะไรที่เราอยากจะทำให้มันดีขึ้น ก็ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม